ครับ ก็ ทำทำใจอยู่ค่อนข้างนานเลยนะ กว่าจะทำคลิปนี้ได้นะครับ คือ ก็ มัน มันเป็น วันวิปโยคแล้วกัน ผมใช้คำว่าวันวิปโยคเลยนะ ครับ คือ อ่ะเดี๋ยวเราสรุปผลบอลกันก่อนแล้วกันนะครับ วันนี้ฟุตบอล ทีมชาติไทยนะครับ รอบชิงชนะเลิศเจอกับทีมชาติเวียดนาม นะครับ ทีมชาติไทยก็แพ้นะครับ แพ้คาบ้านไปด้วยสกอร์สามประตูต่อสอง นะครับ อันนี้มีเรื่องให้พูดถึงเยอะเลย นะครับ คู่ดึกก็มีเรื่องให้พูดถึงเยอะอีกนะครับ เกมระหว่างลิเวอร์พูล นะครับ เปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ที่มีข่าวว่าจะเลื่อนไม่เลื่อนนั่นแหละ สุดท้ายก็ไม่เลื่อนนะครับ ปรากฏว่า เรือล่มอีก ลิเวอร์พูล ทำได้เพียงแค่เสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นะครับ สองประตูต่อสอง เอ่อ คือ สิ่งที่ผมอยากจะพูดนะครับ ขออนุญาตเริ่มจากทีมชาติไทยก่อน วันนี้นะผมนั่งไต่ตองประมาณ สามสี่ ชั่วโมงได้นะว่า ผมอยากจะพูดไปในทางไหนนะครับ ก็ได้ข้อสรุปว่าผมอยากจะพูดในมุมมองของความผิดพลาดของเราแล้วกัน นะครับ เพราะว่าอันหนึ่งแหละผม อาจจะโพสต์ไปบ้างหรือว่าอาจจะพูดไปบ้างว่าเฮ้ยกรรมการนั้นเนี้ยมันแปลก แต่พอมาคิดรวมๆแล้วนะครับ ผมมองว่าเราสมควรจะเป็นผู้แพ้นะ ทำไมก็ คือ รูปเกมครับ ผมมองว่ารูปเกมทีมชาติไทยเนี่ย เพิ่งมาดีเอาตอนประมาณ สิบห้า นาทีสุดท้าย ผมจำเวลาเป๊ะๆไม่ได้นะครับ เพราะว่าในสนามเนี่ยมันบรรยากาศมันค่อนข้างที่จะ ดูเดือดพอสมควรนะครับ ก็ไม่ได้ดูเวลาเลยมาก แต่ผมจำเวลาที่ เป๊ะๆไม่ได้นะครับ แต่ผมจำได้อย่างหนึ่งว่า ทีมชาติไทยเราโดนใบแดง ประมาณนาทีเจ็ดสิบ แล้วโดนลูกตีเสมอ สองสอง ที่เป็นลูก โอ จี ของพรรษาเนี่ยประมาณนาทีที่เจ็ดสิบหก นะครับ ความผิดพลาดของเราเนี่ยมันเกิดมาจากการที่เราเนี่ย โดนอารมณ์เกมพาไปนะ วีระเทพช็อตนั้นเนี่ยต่อให้ช็อตแรกมันเป็นการจอดการฟาวล์นะแต่ว่าการที่มีใบเหลืองติดตัวการเล่นแบบนั้นมันเสี่ยงอันตรายแล้วมันก็ไม่ได้เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่ได้เป็นข้อกังขาอะไรตรงนั้นนะ ก็ เหมาะสมที่จะให้ใบแดงนะครับพูดกันตามตรงเพียงแต่ว่าจังหวะก่อนหน้านั้นมันก็สมควรที่จะได้ฟาวล์จริงๆนะครับการจัดตัวก็มีปัญหา คืออิชิเป็นบอลสไตล์บิวอัพ อย่างที่ผมได้เรียนไปเคยเรียนไปนะครับว่าอิชิเป็นบอลสไตล์บิวอัพเนาะ คำว่าบอลสไตล์ build up เนี่ย มันคือการที่เราอะ เซตบอลจากกองหลัง ไปตามตำแหน่งนะครับ ต่างจากบอล direct นะ บอล direct เนี่ย คือการที่เราอะส่งบอลไปถึงจุดหมายที่ต้องการทางเดียว build up ก็ก็คือการที่เราแบบเขาเรียกอะไรวะเรา อ่าพอเอาไว้ว่าเราลองเข้าใจคำว่า build up ด้วยกันแล้วกันว่าครับมันคือการที่แบบเหมือนเราค่อยๆเซตบอลจากจุดหนึ่งไปที่จุดหนึ่งเพื่อที่จะไปถึงเป้าหมาย นะครับ อันนี้คือสไตล์การเล่นที่อิชิวางแผนเอาไว้นะฮะ ไอการเล่นแบบ build up แบบเนี้ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ มันจะต้องใช้ กองหลังนะครับที่มีความเร็ว สามารถเชื่อมบอลได้ pass บอลได้ นะครับ กองหลังในที่เนี้ยผมไม่ได้หวังพึ่งเซนเตอร์ในการขึ้นบอลอยู่แล้วนะ ต้องเข้าใจก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยพรรษากับโจนาธานเนี่ยคู่นี้มีหน้าที่ในการเล่นเกมรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่สิ่งที่ผมหวังพึ่งคือแบ็ค แบ็คซ้ายเรารู้กันอยู่แล้วนะครับ ว่าทิตาธรเนี่ย ขึ้นเกมไม่ได้ เรารู้กันแบบ characteristic เลยนะ เข้าใจปะคือแบบคุณสมบัติของเขาอะเขาไม่ใช่ผู้เล่นเกมรุก ตรงนี้ผมเข้าใจ นะครับ แต่ที่ผมไม่เข้าใจคือสุพนันท์บุรีรัตน์ คือ หนึ่งอะช้า ช้าแบบโรเบอร์สันอะเอาตรงๆเลย คือขึ้นเกมช้าเลี้ยงช้า นะครับ พื้นที่เนี่ยช้าจนอะไรรู้ป่ะ สิ่งที่ผมเห็นในสนามนะ คือช้าจน กองหลังเวียดนามแม่งปล่อยพื้นที่ฝั่งขวาเลยพอรู้ว่าขึ้นไปแม่งวิ่งทัน เห็นแล้วผมก็เครียด บอลไม่บอลมาถึงสุพนันเยอะมาก แต่สุพนันทำอะไรได้น้อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นแบ็คขวาเนี่ยเหมือนไม่มี มีก็เหมือนไม่มี ปัญหาของแบ็คขวาคือเกมรุกไม่ได้ เกมรับก็รั่ว มันเลยเป็นที่มาของการเสียประตูแรกนะครับ คือหลังเราเนี่ยมันยังไม่พร้อมจะไปสู้เขาด้วยซ้ำ เสียประตูแรกไว ความกดดันโถถาโถมเข้ามาที่ทีมชาติไทยนะครับ ยังดีนะครับที่ เบนเดวิสทำประตูตีเสมอให้ทีมชาติไทยได้ไวเรากลับคืนสู่เกม ต่อจากนั้นก็มีลูกเข้าพิพาทอีก นะครับ เอาตรงๆอ่ะ ไอ้ลูกนั้นนะ ลูก สองหนึ่ง ที่สุประโชคยิงเข้าไปอ่ะ ผมมองว่าอ่ะไร้สปิริต อันนี้มีมีคนพิมพ์มานะ มีคนพิมพ์คอมเมนต์มาว่าไร้สปิริตนะครับ ถามว่าในในสถานการณ์นั้นนะ ผมพูดกันแบบ กลางๆเลยนะ คือ ทีมชาติไทยอ่ะ ต้องคืนหลังแบบนี้นะครับ เกือบ สองสาม ครั้งในเกม เพราะเวียดนามเนี่ย เลือกที่จะใช้ วิธีการว่าอาจเขาอาจจะเจ็บจริงก็ได้นะครับ แต่มันเกิดจากการเหนื่อยล้าอ่อนล้า นะครับ และไอ้ลูกนั้นเนี่ย กองหลังเวียดนามก็มาป้องกันแล้วนะอ่ะพูดกันตามตรงเลยคือมันไม่ใช่มันมันไม่ใช่มันไม่ใช่ทีเผลอนะครับ หลายคนอาจจะมองว่ามันคือทีเผลอแต่มันไม่ใช่ทีเผลอ นะครับ ถ้าทีเผลอเนี่ยคือทุ่มจังหวะเดียวแล้วหลุดมาสมมติว่าหลุดมาดวลกับ เหงียนเหงียนจินเชียว อันนี้อันนี้คือทีเผลอนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช็อตนั้นไม่ใช่ทีเผลอ แต่ไม่ถูกต้อง อันนี้คือพูดแบบเป็นกลางนะครับ คือช็อตนั้นเนี่ยไม่ใช่ทีเผลอ นะแยกเป็นประเด็นนะ เดี๋ยวเผื่อคนเข้าใจผิดนะครับคำว่าทีเผลอคือ อย่างเช่นสมมติว่า ทุ่มมาให้สุภโชคหลุดเดี่ยว โดยที่ข้ามกองหลังเวียดนามที่คิดว่าส่งคืนไปหมดเลยนะ แล้วหลุดเดี่ยวนะครับ อันนี้คือทีเผลอ ไม่พร้อมเล่น แต่ ช็อตนั้นไม่ใช่ทีเผลอนะครับ ผมพูดเลยว่าไม่ใช่ทีเผลอ จากที่ดูในสนามไม่ใช่ช็อตทีเผลอ ทุ่มมาส่งให้เบนจามินเดวิส แล้วตอนแรกเบนจามินเดวิสตั้งเลี้ยงแล้วนะครับ เลี้ยงแล้วตั้งป้อมแล้วรู้ว่าจะไม่คืนละแน่นอนนะครับ แล้วส่งให้สุภโชคยิง ช็อตนั้นไม่ใช่ทีเผลอครับ ผมพูดเลยเป็นประตูที่ใสสะอาด แต่ มัน มัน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 กลายเป็นข้อพิพาท มันไม่มีสปิริต พูดกันตรงๆเลยแล้วกันว่า ไอ้รูปแบบเนี้ย ถ้าอยากจะคว้าแชมป์แบบใสสะอาดจริง ถ้าอยากจะก้าวข้ามอาเซียนจริงๆนะครับ ช็อตเนี้ยต้องคืนหลัง ต้องส่งคืนเขา ผมมองว่ารายการเนี้ย เดิมพันมันไม่ได้สำคัญขนาดนั้น เพราะฉะนั้น เราเลือกนะครับ ผมบอกเลยนะ เราเลือกที่จะเล่นแบบเนี้ย เพื่อสู้กับโลกเลยนะ สู้กับ สู้กับโลกอาเซียนทั้งโลกเลยนะ ถ้าเราเลือกแบบเนี้ย พูดง่ายๆคือเหมือนเรายังข้าวข้ามอาเซียนไม่ได้ การที่เราเลือกที่จะทำแบบนี้ครับ อันนี้คือเป็นมุมมองของผมนะว่า เหมือนเรายังให้ความสำคัญกับถ้วยอาเซียนจนลืมสปิริตนักกีฬาไป แต่ลูกนี้เคลียร์ ผมบอกเลยนะ ลูกนี้เคลียร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ายังไงก็ต้องเป็นประตูนะครับ ไม่ใช่ทีเผลอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ลูกที่เวียดนาม ไม่มีสมาธิกัน เขามีแล้ว แต่จังหวะมันพอดีกันนะครับ กับ ลูกที่สุภโชคยิงเข้าไป ผมมองว่าเป็นลูกที่สวยงามด้วยซ้ำนะ ถ้ามันไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ อานำสองหนึ่ง วีรเทพโดนใบแดง อันนี้เราพูดไปแล้วเนาะ แล้วก็สุดท้ายก็แพ้นะครับ ลูกแพ้นี่ผมมองว่าไม่ได้มีผลอะไรมากเลยนะ อาจจะมีผลกับคะแนนฟีฟ่าซึ่ง มันก็ สองสาม คะแนน นะครับ สิ่งที่มีผลจริงๆก็คือคัดบอล เอเชียนคัพ นะครับ ที่จะถึงนี้นะครับ เราห้ามสะดุดเลย เพราะมีผลต่อคะแนนฟีฟ่ามาก นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เกมเนี้ยนะครับ เป็นเกมที่เราได้เห็นเลยนะ ว่าผู้เล่นคนไหนนะครับ ที่ไม่มีประโยชน์ ทำอะไรไม่ได้ เราเห็นเลยนะครับ ชัดมากนะครับ จริงๆพูดถึงตรงเนี้ย ผมไม่พูดชื่อทุกคนก็น่าจะรู้ว่าผมหมายถึงใคร นะครับ ผมไม่พูดชื่อแล้วกัน นะครับผมคิดว่าทุกคนน่าจะรู้แหละ จับบอลไม่ได้ เลี้ยงบอลไม่ได้ ยิงประตูไม่ได้ ยิงประตูไม่คม ความเร็วไม่มี ความคล่องตัวก็ไม่ได้เด่น มึงเกิดมาเป็นกองหน้าทำไมวะครับ ฮะ มึงเกิดมาเป็นกองหน้าทำไม คือ ความเร็วไม่มีนะผมบอกเลยว่าใครดูไอ้ตัวนี้เล่นเนี่ย ผมใครบอกว่ามันมีความคล่องตัวความเร็วผมเถียงขาดใจเลยนะ มันไม่มีแต่ด้วยตำแหน่งมันเวลามันเลี้ยงผ่านกองหลังหนึ่งสองเนี่ยมันเลยทำให้ดูเหมือนว่ามีทั้งนั้นที่เอาตรงๆตรงนั้นน่ะ เอามิเคลสันมาเล่น เอาสุพนันมาเล่นช็อตแบบนั้นเลี้ยงผ่านได้เหมือนกันเพราะมันเป็นจังหวะเกมเพราะฉะนั้นความคล่องตัวไม่ได้เด่นนะครับ จับบอลไม่ดี ผมขออนุญาตใช้คำว่าเหี้ยเลยแหละไม่ใช่ไม่ดีนะ จากเดิมในทีมชาติไทยเหลือสิบคนไอ้ห่านี่โอ้โหเนี่ย พอพอมันหัวร้อนก็ใช้คำหยาบ ไอ้คนเนี้ยลงมาเนี่ย แม่งเหมือนไปต่อผู้เล่นให้เขาเหลือเก้าคนอะ เหมือนเล่นเก้าคนจริงๆโยนบอลเข้าไปจับบอลเล่นกันลั่นแล้วเกมกดดันอย่างเงี้ยผมไม่เข้าใจ ผมไม่เข้าใจหนึ่งคือผมไม่เข้าใจไอ้เนี่ยเล่น ผมไม่เข้าใจที่สองคือผมไม่เข้าใจว่าอิชิส่งมันมาทำไม นะครับ มันไม่มีตัวเลือกขนาดนั้นแล้วหรอเอาแล้วถามว่าท่านบอกว่านักเตะเจ็บเอาแล้วที่ rotation กันมาร้อยๆนัดเนี่ยมันไม่ใช่เพื่อนัดนี้หรอผมผมงงตรงนี้แหละผมงงอิชิตรงนี้ว่าการที่คุณเลือกที่จะ rotation ในนัดเจอกับเวียดนามนัดแรก การที่คุณจะเลือก rotation ในการเกมเจอกับฟิลิปปินส์นัดแรก การที่คุณเลือกที่จะ rotation ในเกมเจอกับเขมร มันไม่ใช่มาเพื่อนัดชิงนัดนี้หรอ อันนี้คือคำถามที่ผมถามอิชิอิเลยนะครับ ว่า ตกลงที่คุณ rotation ทั้งหมดเนี่ย เพื่ออะไร สรุปสุดท้ายคุณก็เอาไอ้ห่าเนี่ยลงมาเล่นอยู่ดี คิดแม่งก็แปลกผมพูดเลย เหมือนไปต่อผู้เล่นให้เขาอะจากสิบเป็นเก้า แล้วทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผมลองมองดูอะจังหวะได้บอลแม่งหลุดไป แม่งก็ทำอะไรไม่ได้เปิดบอลมาเข้าหัวมันหนึ่งๆทำอะไรไม่ได้จังหวะจับบอลยิงแม่งยังยิงลั่นเลยอะ เออเว้ย และอย่างที่ผมบอกครับว่าเวียดนามคือชุดใหญ่นะครับ ชุดใหญ่ เวียดนามชุดนี้เนี่ย สิ่งที่แตกต่างจากไทยเนี่ย ไม่ใช่ความสามารถนะครับ ผมมองว่าเป็นประสบการณ์ของเขาในการเล่นระดับอาชีพมากกว่านักเตะไทย นะครับ คือ เขาเนี่ยเล่นในระดับอาชีพที่สูงกว่า รู้ว่าจังหวะไหนเขาสามารถเล่นได้ จังหวะไหนที่เขาไม่ต้องเสี่ยง จังหวะไหนที่เขาควรจะดัน เขาควรจะเล่น เขาควรจะถ่วง มันไม่ มันไม่ มันไม่ถูกใจทีมชาติไทยอยู่แล้วครับ แต่มองในแง่ของแท็กติกแบบเป็นกลางนะ เขาทำถูกแล้ว นะครับ ต่อให้มันเหมือนก็เหมือนกับเรานั่นแหละ มันไม่มีสปิริต ไอช็อตนอนช็อตอะไรเนี่ย แต่ว่าเขาก็ทำถูกในบอลทัวร์นาเมนต์นะ นะครับ เขาทำในสิ่งที่ถูกต้อง หมายถึงว่าสำหรับในการจะเป็นแชมป์นะครับ และเขาก็สามารถคว้าแชมป์ได้ ก็ต้องชื่นชมเวียดนามนะครับ ว่ามีเป้าหมายที่ชัดเจน นะครับ มีเป้าหมายที่ว่าเขาอยากได้แชมป์รายการนี้ เขาก็เลือกที่จะปิดลีกเก็บตัวนะครับ แล้วก็ รวมถึง มีการ ผมจะใช้คำว่าเชิญหรือใช้คำว่าจ้างดีวะ ใช้คำว่าเชิญมาเล่นแล้วกัน นักเตะที่เขายังขาดส่วนเกินของเขา เวียดนามทุกชุดเนี่ยมีปัญหาที่กองหน้าไม่คมนะครับ ผมพูดเลยนะ ส่วนใหญ่ทีมเวียดนามเนี่ยนะครับจะมีปัญหาที่ว่าเฮ้ยเซตเกมมาได้ มีเกมที่ดุดันจบไม่ได้ ก็เลยเลือกเซ็นเหงียนซวนซอนหรือว่าราฟาเอลเนลสันมาปิดรูรั่วตรงนั้น แล้วก็ปิดได้จริงๆนะครับ ต่อให้เขาถ้าทำประตูไม่ได้แต่สร้างความอันตรายได้ตลอด เป็นคลาสที่ ทั้งร่างกายและฝีมือเนี่ย ผมมองว่าตอนนี้นะ เป็นคนละคลาสกับอาเซียนของเรานะครับ เป็นเรื่องดีด้วยซ้ำนะ เราจะได้เจอกับนักเตะในระดับนี้เรื่อยๆนะครับ เพราะต่อจากนี้ผมมองว่าไม่ใช่คนเดียวแน่ๆ เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ผมไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องที่แย่เลยนะ สรุปก็แพ้ไป นะครับ สามประตูต่อสอง สกอร์รวม สามประตูต่อห้านะครับ เป็นเวียดนามได้คว้าแชมป์ไป เอาตรงพอมันจบทัวร์นาเมนต์แล้วอ่ะ มันก็ไม่ได้อยากจะโทษใครหรอกนะครับ เพราะว่าไม่มีประโยชน์ นะครับ แต่สิ่งที่ได้เห็นเลยนะ จากทัวร์นาเมนต์ครั้งนี้นะคือ หลายตัวยังเล่นไม่ได้นะครับ ที่เรียกมาหลายๆตัวเล่นไม่ได้ ยังไม่ใช่ชุดหลักต่อไป feel มันจะคล้ายๆกับฟุตซอลอาเซียน นะครับ ที่พวกเราแพ้ให้กับอินโดนีเซียรอบรอง จะเห็นได้ชัดเลยว่าที่เรียกมาหลายตัวแม้จะฟอร์มดีในลีก แต่พอมาเล่นจริงเล่นไม่ได้ เล่นได้แค่ประมาณผมมองว่า เจ็ดแปด คนเองมั้ง นะครับ ที่ ยังจะพอเป็นความหวังไว้ได้ กับตัวหลักนะ ตัวหลักอีกประมาณ ถ้าในชุดเนี้ยผมมองว่าตัวหลักก็คือปฏิวัติคำไหม สุพนัทเหมือนตา นิโคลัสมิเกลสัน นะครับ อ่า สุภโชคสารชาติ เอกนิษฐ์ปัญญา อะไรพวกนี้คือตัวหลัก ซึ่งก็ฟอร์ม สุภโชคกับเอกนิษฐ์ก็ไม่ได้ดีด้วยซ้ำนะ เท่าที่ดั้งดูเนี่ย มันเลยกลายเป็นปัญหาของอิชิอินะครับว่าการเลือกตัวผู้เล่นจะตัดสินจากอะไร ในเมื่อในลีกแม่งฟอร์มอย่างหนึ่งแล้วมาเล่นทีมชาติฟอร์มอย่างหนึ่งก็มี นะครับ ผมมองว่าก็ยังเป็นงานหนักอยู่นะ พอ generation เก่าเนี่ยมันหายไปเนี่ย การจะเลือก generation ใหม่ที่มันแรงขึ้นมาเนี่ยมันมันกลายเป็นปัญหานะครับ ก็ต้องรอดูว่าอิชิจะแก้ปัญหานี้ยังไงนะครับ รวมถึง ก็ แชมป์อาเซียนก็ เอาตรงๆกันมาถึงขั้นนี้ได้ด้วยการเลือกนักเตะที่ไม่ใช่ขุมกำลังหลักมากขนาดนั้นก็โอเคแล้วนะครับ แม้ว่าเราอาจจะคุ้นชื่อคุ้นตาหลายคนแต่พอมารวมทีมจริงเนี่ย ใครเคยเล่นฟุตบอลหรือใครเคยเตะบอลจริงๆจะรู้นะครับว่าต่อให้เรามีตัวหลัก หรือตัวเมนของเราอะแต่ถ้าองค์ประกอบทีมมันไม่ครบตัวหลักพวกนี้ก็เฉิดฉายไม่ได้นะครับผมพูดเลยใครจะมาบอกว่าเฮ้ยมึงอุตส่าห์เรียกสุพนัทสุภโชค เรียกมิเคลสันไปแล้วยิ่งจะบอกไม่ใช่ตัวหลักอีกเหรอครับคุณดูองค์ประกอบทีมด้วยนะว่ามัน มันครบหรือเปล่า นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยผมเถียง ครับแต่เอาเป็นว่าก็จบทัวร์นาเมนต์ก็จบไป นะครับ โอ้ย อุ๊ย ตัดกลับมาตอนห้าทุ่มแล้วกันนะครับตอนห้าทุ่ม กว่าๆผมก็ขับรถกลับมามานั่งดูบอลที่บ้านเนาะ เซ็งกว่าเดิมอีก คือเอาจริงอะวันนี้มันเป็นวันที่ผมมองผมสังหรณ์ใจเองด้วยนะผมสังหรณ์ใจเองว่าเฮ้ย คือ มันเป็นวันที่แปลกอะ มันเป็นวันที่ ผมมองว่ามันมันมีมันอาจจะมี อะไร ที่มันแบบ ผิดมนุษย์มนาเกิดขึ้น แล้วแม่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเปิดเกมมาเนี่ยไอ้คู่สุดท้ายเนี่ยแดงเดือดเนี่ยเปิดเกมมาสิบนาทีเนี่ยแม่งกลายเป็นแมนยูเล่นดีเหี้ยๆเลยอะ เหลือเชื่อเลยเล่นแมนยูเล่นโคตรดี เล่นแบบ ถ้ามึงเล่นอย่างเงี้ยทั้งฤดูกาลเนี่ย มึงอยู่ top four อ่ะอ่ะอาจจะยังไม่ใช่จ่าฝูงนะแต่แต่อยู่ top four แน่ๆถ้ามึงเล่นได้อย่างเงี้ยทั้งฤดูกาลอ่ะ แต่มันต้องมาเล่นดีกับ ทีมกูอย่างเดียวเลย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นะครับ เล่นดี ลิเวอร์พูลกลายเป็นฝ่ายตั้งเกมไม่ได้ นะครับ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนล เอาตรงกันก่อนพอจบเกมเนี่ยมีบทสัมภาษณ์จากรอยคีนนะครับ ว่า ถ้ามือเล่นได้แค่เนี้ย ไม่ต้องไปอยู่เรอัลมาดริดหรอก ไปอยู่ทรานสเมียโรเวอร์ดีกว่า ไม่น่าเชื่อนะครับทรานสเมียโรเวอร์ทวิตตอบกลับมาว่า เทรนต์จะมาหาเราหรอ ก็ดีนะ แต่เราอยู่อย่างนี้สบายแล้ว ไอสัตว์ทรานสเมียโรเวอร์มึงยังไม่เอาเทรนต์เลยตอนเนี้ย โอ้ เหนื่อยใจครับ คือนั่งดูฟอร์มมันแล้วเหนื่อยใจ vision เทรนต์เหมือนจะกว้างแต่นัดนี้เหมือนเห็นแต่ซาร่า แล้วซาร่ารับบอลมาก็ทำอะไรต่อไม่ได้ นะครับ เกมรับ ไม่ช่วยเหลือเลย เล่นแบบ ขอไปทีให้มันจบๆไป เสียบอลดูบอล เสียบอลมองบอล ไม่รู้วิญญาณไอแรดฟอร์ดกับการ์นาโชมันไปสลับตัวหรือมันหรือเปล่า กลับการกลายเป็นการ์นาโชนัดนี้ไล่บอล เล่นกล้าเล่นมากขึ้นตอนเปลี่ยนตัวมาครึ่งหลัง แม่งก็งงเหมือนกันบางที เออ ใครกะ อูกาเต้อ่าเล่นดีอยู่แล้ว ไมนูก็กลับมาเข้าฟอร์ม ดาโลไอ้เหี้ยวันนี้ร่างทองแบบอะไรก็ไม่รู้ แม่งเอาอยู่หมดเลยการต่อบอลเปิดบอล ประกบซาร่าอยู่หมัดเลย หนักที่สุดคือบรูโน่นี่แหละ แม่งไปกินอะไรมาวะผมนั่งดูอ่ะ พูดตามตรงนะ มันไปกินอะไรมาวะ เฮ้ยมันลากเลื้อยจ่ายบอลตัดบอลแบบ แม่งคือ แม่งมาอย่างกับเมสซี่อ่ะ ร่างทองอ่ะ มันคุมจังหวะอยู่หมดทุกอย่างเลย แล้วเลี้ยงบอลได้จ่ายบอลได้เปิดบอลได้ทำได้หมดทุกอย่าง กลับกัน วันนี้เทรนต์หลุดฟอร์ม โกนาเต้หายเจ็บกลับมา เหมือนจะแยงๆก็ยังไม่กล้าเข้าบอล ฟานไดก็ ยังเฉยๆ ไม่ได้เล่นแบบกล้าเข้ากล้าอะไรลูกหนัก โกนาเต้ที่มีลูกหนักก็ดันหายไป กองกลาง กลายเป็นวันนี้กองกลางของลิเวอร์พูลเนี่ยดูจะโดดเด่นขึ้นมานะครับ อย่างแม็กอลิสเตอร์ อย่างกราเฟนแบก ในวันที่ หน้าไม่เอาอะไรเลย แบ็คไม่เอาอะไรเลย กลางก็ต้องเป็นคนที่ ทำหน้าที่ทุกอย่างเนี่ย มากกว่าใครเพื่อน เราจะสังเกตได้เลยว่าครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยแม็กอลิสเตอร์ไม่ใช่คนที่ไม่เด่นนะ แต่ในวันที่เขาไม่เด่นเนี่ยแปลว่าเพื่อนร่วมทีมเล่นได้ดี ในวันอย่างเงี้ยแม็กอลิสเตอร์ดูเด่นขึ้นมาเลยนะครับ เพราะเป็นคนที่ฟอร์มมาตรฐานโอเคที่สุด และ มั่นคงที่สุด นะครับ เล่นได้ดีเชื่อมบอลได้ดีมีโอกาสนะครับ โอนาน่าแม่งก็เซฟอีกนัดนี้เซฟดีอีก โอ้โหมันดีไปหมดเลยแมนยูตรงข้ามกันลิเวอร์พูลแม่งเหมือนคนละทีมเหมือนสลับวิญญาณกันเล่น เกมไม่กล้าต่อบอลความเร็วไม่มีพอจะกระชากลากเลยข้างหน้า แม่งก็ลากแบบไม่มีเขาเรียกอะไรอะไม่มีจุดหมาย ผ่านหนึ่งเพื่อไปผ่านสองผ่านสองเพื่อไปผ่านสามผ่านคนที่สามเพื่อไปผ่านคนที่สี่คนที่ห้าเมื่อไหร่มันจะไปต่อได้ แมนยูเล่นกันดีครับลิเวอร์พูลเล่นกันไม่ดี จนสุดท้ายก็มาเสียประตูแรกจนได้จากลิซานโดมาร์ติเนส นาทีที่ผมจำไม่ได้นะ น่าจะห้าสิบหก นะครับ เสียประตูแรก แล้วก็โลกเดิมก็กลับมาถามหา คือพอเสียประตูปุ๊บ อ่ะ โอเค ถึงจะได้เวลาบุก เสียประตูปุ๊บ โอเค ถึงเวลาที่เราจะบุกเขาคืนบ้าง ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นโรคอะไรกัน นะครับ พอบุกเข้าไปก็บุกไม่ขึ้นนะ แต่ได้ประตูตีเสมอจากความสามารถเฉพาะตัวของโคดี้กักโป นะครับ ตัวนี้ก็ต้องชื่นชม จากนั้นก็ได้ประตูขึ้นนำจากลูกจุดโทษของโมซาลาห์ ลูกนั้นก็เคลียร์ ไม่มีข้อกังขาอะไรนะครับ บอลเนี่ยโดนแม็กอลิสเตอร์ก่อน แม็กอลิสเตอร์อีกแล้วนะ ทำได้ดีมากนะวันเนี้ย แม็กอลิสเตอร์โหม่งเข้าไปโดนมือของอูกาเต้แบบไม่ธรรมชาติจริงๆ อูกาเต้เอาขออภัยเดอริก ไม่ใช่อูกาเต้ขออภัยเดอริก โดนแขนเดอริกแบบไม่ธรรมชาติจริงๆ ชัดเจนนะครับ ยังไงก็ต้องเป็นจุดโทษ และโมซาลาห์สั่งงานไปเกือบปัดได้แต่ลูกมันแรง ปัดไม่อยู่ขึ้นมานำเป็น สองหนึ่ง ครับ แต่ว่า พอนำปุ๊บ สิ่งที่อาร์เน่สล็อตทำเนี่ย เหมือนกับสไตล์ทีมอื่นๆเลยนะ ก็คือก็เหมือนกับที่เจอเกมอื่นๆก็คือเรื่องที่จะปิดเกมนะครับ เรื่องจะปิดเกม เรื่องที่จะครองบอลปิดเกม แต่ ในนัดแบบเนี้ย ที่คุณก็เห็นอยู่ชัดๆเลยว่าทีมของคุณเนี่ยมันไม่มีความมั่นใจ ผมมาคิดไว้อยู่แล้ว เก็บบอลสองไม่ได้อะไรไม่ได้ เดี๋ยวต่อบอลไปมึงก็เสีย แล้วแม่งก็เสียจริงๆ เสียแบบไม่น่าเสีย โรเบอร์สันก็ตลอด ช้า ความเร็วไม่มี ไม่พอ เติมเกมบุกไม่ได้ไม่พอ เกมรับผิดพลาดตลอด ผมว่ามันน่าจะถึงเวลาแล้วนะครับ ที่เราจะลองเสี่ยงใช้คอสตาซิมิกาสเนี่ย ขึ้นมาเป็นตัวจริงบ้าง เอาโอเคอะไรอย่างน้อยเกมบุกเนี่ย มันก็เปิดได้ เล่นได้ เกมรับ ตรงนี้ก็ต้องมาดูกัน เพราะว่าเรายังไม่เคยใช้ซิมิกาสแบบจริงๆจังๆเลย ผมมองว่าตอนนี้โรเบอร์สันไม่ไหวแล้วนะครับ การเล่นการอะไรไม่ไหวแล้ว แล้วก็เสียประตู สองสอง จริงๆ จากคนเดิมเลย คนที่ทำให้เราตกรอบ เอฟ เอ Cup ในปีที่แล้วอย่างอามัดเดียโล เร่งไม่ขึ้นครับ สุดท้ายก็เร่งไม่ขึ้น จนเกือบจะโดนลูกที่สามเองด้วยซ้ำ จากแฮร์รี่แม็กควายยิงออกไป แต่ ถ้าดูจากภาพช้าแล้วเนี่ย เหมือนว่าโจโฉเซิร์กซี่เนี่ยจะล้ำหน้าไปแล้ว นะครับ เซิร์กซี่วันนี้ก็ใจเย็นดีนะ เล่นไม่ได้แย่มากนะครับ เท่ากับวันนัดอื่นๆ เริ่มสงสัยแล้วจริงแล้วเป็นที่แมนยูหรือเป็นที่ลิเวอร์พูลมันแผ่ว สุดท้ายจบแบบแบ่งแต้มไปเนี่ย เอาตรงๆนะ ผมไม่ได้รู้สึกว่าเสียดายด้วยซ้ำ ตรงกันข้ามรู้สึกดีใจด้วยที่ว่า ฟอร์มห่วยแตกแบบเนี้ย ฟอร์มเดียวกับที่ไปแพ้ฟอเรสต์เนี่ย ฟอร์มนี้กลับมาแต่เรายังได้หนึ่งแต้มในแอนฟิลด์ ชื่นใจอย่างหนึ่งตรงที่ว่าทุกครั้งที่มีฟอร์มแบบเนี้ย อาร์เน่ สล็อตจะรื้อหลังบ้าน และมีระบบมีเวลาให้รื้อด้วยนะ ถึงประมาณ เก้า วัน นะครับ คือเอาตรงมันมีเกมก่อนนะที่เจอกับสเปอร์ในลีกครับ แต่เกมนี้ไม่ใช่ชี้เป็นชี้ตายไง แล้วไปเยือนก่อนด้วย เพราะฉะนั้นเกมเนี้ยอย่างน้อยอย่างแย่เลยนะ แพ้นัดเดียวหรือเสมอ มันก็ไม่ได้เสียหายมาก เกมที่มีผลต่อไปของลิเวอร์พูลคือเกมที่เจอกับ Nottingham Forest นะครับ เพราะฉะนั้นในเกมเนี้ยคือเกมที่จะต้องเน้นเป็นพิเศษ นะครับ ต้องเน้นเป็นพิเศษนะ เรามีเวลาให้พักถึง เก้า วัน นะครับ เก้า วัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือหน้าที่ของอาร์เน่ สล็อตที่จะต้องไปปรับปรุง ใช้แผลตรงเนี้ยปรับปรุงในเกมที่เจอกับ Nottingham Forest ซึ่งผมมองว่ายังมีเวลาอยู่นะครับ ยังจะเอาตัวรอดได้ ส่วนเกมเจอกับสเปอร์เนี่ย ผมมองว่าเป็นเกมที่ดีที่จะให้โกนาเต้ แบรดลีย์ที่ล้างสนามมาเนี่ย ได้ทดลองเล่นเกมบ้างนะครับ รวมถึงแบรดลีย์เนี่ยเข็นลงไปเถอะ ผมมองว่าเทรนด์ใจมันไม่ได้อยู่ลิเวอร์พูลแล้ว นะครับ บอลยาวเนี่ย ไปไปมาๆแม่งก็เริ่มมีเห็นแต่ซาร่าอย่างเดียว ก็อาจจะถึงเวลาแล้วนะครับ สองคนเนี้ย ที่อาจจะต้องแยกย้ายไป ลุยดิอาซ พอวันนี้ซาร่าเล่นไม่ออก ใครเล่นไม่ออก ก็เล่นไม่ออกตาม มันก็ตามตามกันไป นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย กลางสัปดาห์ที่เจอกับสเปอร์เนี่ยนะครับ แนะนำว่าเอาโกนาเต้ แบดลี่ เอเลียต เอนโด พวกเนี้ยเอาลงกันให้หมด เตรียมขุมกำลังในการเปลี่ยนตัวสำรองเนี่ย ให้พร้อมในเกมที่เจอกับ Nottingham Forest ส่วนเกมกับ แอคลินตัน สแตนลีย์เนี่ย ผมพูดตรงๆนะ ถ้า คาราบาวคัพเนี่ย หรือไอ้ขออภัย เอฟ เอ คัพเนี่ยนะครับ เขาอนุญาตให้ส่งตำนานสโมสรลง หรือว่าเขาอนุญาตให้ส่ง กุนซือลงไปเตะกับชัมมิตได้เนี่ย ส่งส่งไปเถอะครับ พูดตามตรง ไอ้นัดแบบนี้เนี่ย อย่าทะลึ่งไปจัดตัวจริงลงเลยขอร้องล่ะ <sighs> พรุ่งนี้ กูจะไปเจอพวกน้องๆเขายังไงวะเนี่ย เละ <laughs> เพิ่งกลับมาจากหลุมกันได้ แล้วเดี๋ยวคอยดูนะ เดี๋ยวพอไปแพ้เซาท์แฮมป์ตัน ผมไปแพ้นอน ร้องอีก ก็เก่งแต่กับกูนัดเดียวนี่ ใช่ปะ อืม นะครับ แต่พรุ่งนี้เด็กหงส์อะ ผมพูดตามตรงนะ ตัวใครตัวมันเถอะ แล้ว Facebook YouTube เนี่ยนะครับ อย่าไปเล่นเยอะ เนาะ ก็ปิดปิดมันไปนะครับ อย่าไปหลงระเริง อย่าไปคิดว่าเราเป็นที่หนึ่ง เราอย่าไปตอบโต้เขา นะครับ ช่างมัน เดี๋ยวเกมหน้าเอาใหม่ <laughs> นะครับ